สวัสดีครับ วันนี้พาชมรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พาชมเป็น Power Amp Class AB จากค่ายดังนะ ตัวนี้ BOTH Audio Technics รุ่น LD10 นะครับ นี่เป็นรุ่นแรงเลยนะ สำหรับ ซีรีส์ LD เขาจะมีเริ่มต้นมาตั้งแต่LD 2เลยนะครับ LD 2เลยนะครับ ตัวนี้เป็น LD 10นะครับ เป็นตัวท็อปสุด ในLD นะครับที่เป็นขนาด 2U นะครับ ถ้าเป็น LD รุ่นสูงกว่านี้จะเป็นความสูงขนาด 3U แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น รุ่นใหญ่สุดในซีรีส์ LD นะครับในขนาด 2U นะ LD10 นะครับขับอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้เล่นได้ 18 นิ้วนะครับ ข้างละ 3 แน่นๆเลยนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้ว ข้างละ 3 ละ 4 สบายมากนะครับ ตัวนี้แรงมากบอกไว้ก่อนว่าแรงมากนะครับ แล้วก็สภาพยังดี นะครับนี่สภาพยังดียังสวยอยู่นะ ท่านไหนที่กำลังมองหา Power Amp มือ 2 สภาพสวยๆไส้แน่นๆ ไปใช้งาน นะครับนี่ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับไส้แน่นจริงๆนะครับ สำหรับ BOTH Audio รุ่นนี้ หม้อแปลงนะครับ ข้างในเป็นหม้อแปลง C core นะ ลูกใหญ่มากเลยนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เขียนไว้ว่าไฟเท่าไหร่ แต่ว่ามันแรงนะครับ ดูจากวงจรน่าจะเป็น AB bridge นะครับเป็น AB bridge นะครับ เป็น Class AB bridge เลยนี่นะครับ วงจร Class AB 2 ตัวนะครับ bridge นะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับ เยอะเลยนะครับนี่ วางบน zinc อลูมิเนียมนะครับ พัดลมระบายหน้าหลัง capa 8 ลูกนะครับนี่ชุด balance นะครับ balance input ใหญ่ๆนะครับอะไรเทพๆเสียงดีนะครับ BOTH นะครับทำมาดีนะครับทำมาดี ถือว่าแน่นตึ๊บเลยนะครับทำมาดีมากนะครับ ด้านหลังก็สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังสวยๆเลย นะครับ มีปุ่มกดเล่นโหมด mono stereo นะ ช่องต่อสัญญาณ Input ให้มาเป็นแบบ XLR นะครับ ทั้ง in แล้วก็ out ช่องต่อลำโพงจะมีเป็น speakon นะครับ จะมีเป็น speakon อย่างเดียวแบบนี้เลยนะครับ สภาพเครื่องก็ยังสวยดี นะครับไส้ในโอ้สวยงามจริงๆนะครับ แน่นตึ๊บเลยนะครับ เป็นระเบียบดีนะครับหม้อแปลงโตๆ ก็คือการคำนวณการจัดวางอะไรนี่ก็คือ นี่นะครับ ดูหม้อแปลงนะครับ ชิดเลยนะครับ คือจัดให้เต็มที่เลยนะครับหม้อแปลงนะครับอัดมาแน่นเต็มที่นะครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยแรงมากนะครับ ตัวนี้ ผมลองเสียงแล้วหู อย่างแรงเลยนะครับ ตัวนี้ของใหม่อยู่ที่ 16,000 กว่าบาทนะของใหม่ 16,000 กว่าบาท มือ 2 วันนี้ขาย 9,500 บาท สภาพนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ขาย 9,500 บาท ส่งฟรีแบบโอน ถ้าเก็บปลายทางมีค่าส่งเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อ 0821232278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ BOTH Audio Technics รุ่น LD10 นะครับ ตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ 3 จุกๆเลยนะครับ ตัวนี้แรงจริงๆอ่ะทีนี้ นะครับก็พาชมด้านหน้าด้านหลังด้านในหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็พาลองเสียงนะนี่เปิดสวิตช์เรียบร้อย นะครับมาลองเสียงกันดูนะครับ โอเคนะครับจบไปสำหรับการลองเสียง นะครับใช้งานได้ปกติดีปิดเปิดนิ่มมากนะครับไม่มีตุ๊บตับนะครับพัดลมหมุนทุกตัวนะวอลลุ่มซ้ายขวาใช้งานได้ปกติดี นะครับสมบูรณ์ 100% พร้อมใช้งานนะครับ BOTH Audio ไส้แน่นๆเลยนะครับรุ่น LD-10 ตัวนี้แรงมากนะครับเมื่อกี้คือเห็นไหมผมเปิดเนี่ยนะครับ ขึ้นไฟตัวนี้ฝั่งนี้ผมขับเบสนะครับไฟขึ้นเม็ด2เม็ดนี่ก็คือแบบ สั่นไปทั้งร้านนะครับตู้ดิ้นเลยนะครับจะไม่ไหวเลยนะครับแรงมากนะครับกลางแหลมนี่สะกิดนิดเดียวนะครับรู้เรื่องนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับถ้าโอนส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งเพิ่มถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าส่งเพิ่มนะสำหรับคนที่ไม่สะดวกโอนนะครับหรือยังไม่กล้าโอนร้านเรามีเก็บเงินปลายทางแต่ว่าจะต้องจ่ายค่าส่งเพิ่มนะ ก็ประมาณนี้สนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับ BOTH Audio Technica LD-10 นะครับจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปสวัสดีครับ